โอเคครับผม วันนี้มารีวิวเจ้า Monster หนึ่งแปดห้า Plus นะครับ เอ็ม วาย ยี่สิบ เอ่อเป็นของ Vittorazi อิตาลีนะครับ ตัวนี้เป็นประกอบเข้าเซตกับ เอ่อ Low Hook Point Bar ของ แอล เอส พี นะครับ Harness ผลิตนอก บาร์ผลิตไทย โครงผลิตไทย เครื่องอิตาลี โอเค มาดูรีวิวใกล้ๆกันครับ
Red ค่ะ
ขยับเข้ามาน้องขยับเข้ามา อันนี้เป็น Low Hook Point มาพร้อมกับบาร์ครับ ตัวนี้ผมจะ set up เป็น เป็นตัวพร้อมบิน แล้วขายพร้อมบินไปนะครับ โอเค ให้เห็นรายละเอียด ขยับเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ความสวยงามวัสดุ อ่า ซูมวัสดุเข้ามา นะฮะ โอเค เข้ามาดูวัสดุตัวนี้ครับ ขยับเข้ามาครับ น้องขยับเข้ามา โอเค Low hook point ตัวนี้เนี่ย จะเป็น S curve นะครับ เป็น S เป็นรูปรูปร่าง S นะครับ มีสล็อตให้เกี่ยวหูสองตัว มี anti torque นะครับ ก็คือเยื้องบาร์ เราไม่จำเป็นต้องแก้ที่โครงแล้ว แต่ว่าถ้ายังถนัดแก้ที่โครงด้วยอยู่บ้างก็ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่จำเป็นละที่แก้ที่โครง อุปกรณ์มาเซตบาร์เนี่ยมาพร้อมตัวน็อต ตัวแหวนรองน็อตนะครับ นะครับ แก้ torque แล้วก็แกนแก้ torque นะครับ รวมมาถึง แหวนรองด้านบนนะครับ ไปใส่กับอะไรก็ได้ครับ เพราะมันจะเป็นแกน สิบ เอ็ม สิบ นะครับ อันนี้เป็นแกน เอ็ม แปด อันนี้เป็นแกน เอ็ม หก นะครับ Harness เป็นเอ่อ เอส ที แอล ตัวเบานะครับ น้ำหนัก สอง จุดกว่ากิโลนิดๆนะครับ สองจุดสี่ กิโลกว่าๆนะครับ โอเค โอเค ขยับมาด้านนี้ เรามาดูตัวเครื่องกันบ้าง เอ่อตัวเซตอุปกรณ์นี้นะครับ จะมาพร้อมกับ e-pop อ่า Vittorazi คู่กับ e-pop นะครับ เอ่อ ตัวนี้จะเป็น option ฝาครอบตัวนี้นะครับ ก็เขาเรียกเอ่อ air shoulder นะครับ ก็คือ เอ่อตัวครอบฝา ตัวครอบแอร์ให้มัน เอ่ออากาศไหลเวียนผ่านเสื้อสูบนะครับ เป็นตัวช่วยเร่งให้การถ่ายเทความร้อนดีขึ้น จะมีหรือไม่มีนั่นเป็น option นะครับ โดยปกติเนี่ยซื้อเครื่องไปนะครับ จะไม่มีตัวตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็น option เพิ่ม ท่อ เอ็ม วาย ยี่สิบ จะมี ตัว ชิ่งเพิ่มหนึ่งตัวเพื่อกันท่อแตกนะครับ เพราะว่า เอ็ม วาย สิบแปด เอ็ม วาย สิบเก้า เนี่ย จะพบปัญหาว่าท่อของ Vittorazi หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เนี่ยมัน มันแตกบ่อยนะครับ อันนี้ต้องยอมรับความจริง แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาแล้ว เปลี่ยนเป็นชิ่งมาเพิ่มลดการสั่นสะเทือน ถัง Vittorazi นะครับ เป็นทรงตุดมด ที่นิยมกันนะครับ สิบสอง ลิตร แล้วก็จะมีใหญ่กว่านี้ก็คือ สิบห้า ลิตรนะครับ สั่งได้นะครับ ใบ e-pop เป็นคาร์บอน full หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ full คาร์บอนนะครับ ความยาว หนึ่งร้อยสามสิบ ให้แรงผลัก เจ็ดสิบสาม นะครับ ตามคู่มือนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าใน สภาวะอากาศของเขาบ้านเขานะครับ เครื่องยนต์เนี่ยผม ต่างชาติเนี่ยใช้เยอะนะครับ หมายความว่าอเมริกาก็ใช้เยอะยุในยุโรปก็ใช้เยอะ พบเห็นในการ ในการแข่งขันค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับ ในราคาที่เหมาะสมนะโอเค โอเค เข้ามาดู เอ็ม วาย ยี่สิบ ว่า Airbox เปลี่ยนอะไรไปบ้าง Airbox เอ็ม วาย สิบเก้า เอ็ม วาย สิบแปด สิบเก้า เนี่ยจะเป็น Airbox ที่เป็นรูปทรงรูปไข่นะครับ ตัวนี้จะทำเป็น shape แล้วก็ล็อกเข้ากับ เอ่อล็อกเข้ากับ คาร์บูเรเตอร์มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแข็งแรงมาก นะครับ ไม่ต้องไปยึดติดกับโครงอะไรทั้งสิ้นนะครับ แข็งแรงมากนะครับ ท่อเป็น Kevlar นะครับ โอเค ปลอก Kevlar โอเคนะครับ ขยับมาดูด้านนี้อีกหน่อย ลานสตาร์ท นะครับ ที่เคยมีปัญหาที่ตัวเกี่ยวลานสตาร์ทหักนะครับ คราวนี้มันจะมีวิธีการใช้งานอยู่ เพราะว่าเขาก็แนะนำมาว่าการใช้งานเนี่ยมันจะต้อง ดึงมาให้ให้ลานเกาะเกี่ยวมันเกี่ยวก่อนแล้วค่อยดึงนะครับ ดึงใช้กำลังดึงเบาๆเองก็ได้แล้ว โอเค นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ ให้ชมความสวยงาม ว่า Vittorazi เป็นยังไงนะครับ หนึ่งแปดห้า นี่
My world that I wanna keep tight.
นะ ครับ
It's the right thing.
สวยงามนะ สวยงามครับ สวยงาม
I learned my lesson, it's a blessing to be counted with the sisters who resist the king of twists. Hear me say, signify when you can't say why. Listen up when nobody tells you. Sisters all now we gotta get it right. There's no time for the fussing and fighting. Signify when you break those ties. We'll survive if nobody backs down. Sisters all, we are here to get it right. There's no time for the fussing and fighting.